สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามา ชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ แนวทางลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด นะคะ ปี หกสี่ นะคะ ก็เจาะเน้นๆนะคะ สามตัว สี่ตัว แล้วก็สองตัวบนล่างนะคะ เน้นๆ สองตัวบนล่างนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ชมเพื่อความลุ้น ชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะคะ ก็สำหรับลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ก็แอดก็ไม่ได้ลงมาให้ไลน์ กี่งวดเนาะลงให้ตั้งแต่ งวดวันที่ สิบเก้า ก็ยังไม่ได้ลงให้นะคะ ต่อไปก็จะลงให้นะคะ ก็จะลงให้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด นะคะ ปี หกสี่ นะคะ ก็ เจาะ ก็จะวางให้ห้าตัวนะคะ ก็ วางชุดวินให้ด้วยนะคะก็จะวางเด่นสองตัวนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ ก็จะให้สองตัวนะคะ วัดใจสองตัวเด่นนะคะ สูตรเจาะ สี่ตัวนะคะ แล้วก็สามตัว แล้วก็สองตัวบนล่างนะคะ ก็เน้นๆสองตัวบนล่างนะคะ เน้นๆสองตัวบนล่างนะจ๊ะ วันนี้ก็จะให้เด่นนะคะ สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะ จะให้เด่นที่ห้า กับศูนย์นะคะ ก็เจาะให้ห้าศูนย์เลยนะคะ เจาะให้ตัวเด่นเลยนะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ ก็สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะ วัดใจไปเลยนะคะ ใครชอบห้าก็ตามห้านะคะ ใช่ ใครชอบศูนย์ก็ตามศูนย์นะคะ สำหรับตัวเด่นห้านะคะ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี ห้าศูนย์ก็ให้ตัวเด่นเลยนะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ แล้วก็จะมี หนึ่งห้านะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะ ห้าสามนะคะ แล้วก็ห้าสี่ ตัวเด่นก็จะให้สองตัวเท่านั้นนะคะไม่มีตัวกันตัวรองนะคะ วัดใจไปเลยสองตัวจ้ะ เจาะเน้นๆทุกคู่ ห้าสี่นะคะแล้วก็ ห้าเจ็ด งวดที่แล้วออกเจ็ดห้าใช่ไหมคะไม่ดีไม่ดี วันนี้อาจจะมาห้าเจ็ดบนหรือเปล่านะ แล้วก็ห้าเก้านะคะ ก็มีแถมนะคะมีแถม แถมห้าห้าคู่หนึ่ง กันเบิ้ลนะจ๊ะ สำหรับเด่นศูนย์นะคะ เด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็ให้คู่นี้นะจ๊ะ แล้วก็ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะก็มีแถมด้วยศูนย์ศูนย์ ก็ถ้าชอบก็ตามได้นะคะเบิ้ลเนาะเบิ้ลเบิ้ลไม่มานานแล้วนะคะสำหรับ แนวทางลาวพัฒนานะคะ เบิ้ลก็ไม่มานานแล้วนะคะ ก็สำหรับ ก็จะเจาะสี่ตัวสามตัวให้ด้วยนะคะก็ จะวางเป็นชุดวินให้เนาะ เป็นห้าตัวนะคะ ชุดจับวินนะคะ ที่เดียวจบครบทุกสูตรนะคะชุดจับวินก็จะวางให้ห้าตัวแล้วก็ จับวินเลยนะคะ ก็จะมีหกนะคะ มีสี่ มีศูนย์ มีห้า แล้วก็มีเจ็ดนะคะ อันนี้เผื่อใครจะไปจับวินนะคะสองตัวสามตัวสี่ตัวเนาะ อันนี้ให้ห้าตัวไปเลยนะคะ ให้ห้าตัวไปเลย อืมอันนี้สี่ตัว หก สี่ศูนย์ห้า แล้วก็ หก สี่ศูนย์เจ็ด แล้วก็สี่ศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ สี่ศูนย์ห้าเจ็ด อันนี้สี่ตัวนะคะสี่ตัวนะอันนี้ให้ห้าตัวเลยชุดวินจับวินได้เลยนะคะจับวินสองตัวสามตัวได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะจับสามตัวให้ ไปจับเองเลยนะคะสำหรับสามตัวเนาะ แอดจะจับให้สักนิดนึง ก็จะ จับให้นิดนึงนะคะ ก็สามารถที่ไปจับเองได้เลยนะคะ จับเองได้เลยแอดจะจับให้แค่เอาเอาห้าคู่พอนะคะ หกห้าเจ็ด ห้าสี่เจ็ด แล้วก็หก สี่ห้า ให้แค่นี้นะคะ อันนี้ สี่คู่ สำหรับสามตัวไปจับต่อได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบสามตัวเนาะสามตัวสี่ตัวแอดจับให้แค่นี้แค่นี้นะคะจะ จับให้แค่ห้าห้าชุดเนาะ จับให้แค่ห้าชุดนะคะ คู่ที่ชอบนะคะ ก็ให้คู่เด่นนะคะ ห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด ห้าสามห้าหนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ